สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่การมีเมนูใหม่ๆมาแนะนำอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การขอจัดเป็นต้มข่าไก่เห็ดเข็มทองญี่ปุ่นค่ะเพื่อนๆ เมนูแซ่บๆก็จัดมาอีกแล้วนะคะอ่า ต่อไปนะคะเราก็มาดูเครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบที่จะต้มข่าไก่ของเราในวันนี้นะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง พี่การได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ ที่สำหรับจะทำ อันดับแรกเลยนะคะ ก็เจ้าไก่เนี่ยแหละค่ะ พี่กะพี่การใช้เป็นน่องไก่นะคะ เออส่วนของสะโพกไก่ค่ะเพื่อนๆ สามสะโพกนะคะ แล้วก็เป็นกะทิสำเร็จรูปอร่อยดีนะคะ วันนี้พี่การใช้เป็นกะทิสำเร็จรูปนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นเห็ดเข็มทองญี่ปุ่นนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบมากกว่านี้ก็เพิ่มได้นะคะ น้ำมะนาวค่ะ ครึ่งถ้วยนะคะ น้ำมะนาวสดค่ะ ตะไคร้นะคะ สามต้นอวบๆเลยค่ะ หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นข่าค่ะ ข่านะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำปลาค่ะ สามช้อนโต๊ะนะคะ ผงปรุงรส หนึ่งช้อนชาค่ะ อันนี้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ เอาน้ำตาลไปตัดรสสักหนึ่งช้อนชานะคะเพื่อนๆ ใบมะกรูดฉีกนะคะ สิบใบค่ะ จากสวนของเราเองนะคะ พริกขี้หนูเขียวแดงนะคะ บุบเอาแค่บุบพอนะคะ ตำพอแหลกนะคะ เอาไว้ใส่เพิ่มสีสันนะคะเพื่อนๆ พี่การมีสูตรอยู่ใต้คลิปเพิ่มเติมเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆไปลองทำดูได้เลยค่ะ เอาหม้อตั้งเตานะคะ ใส่น้ำไปสักประมาณห้าร้อยกรัมนะคะ น้ำเปล่าค่ะ แล้วเดี๋ยวพี่การก็จะใส่กะทิอร่อยดีไปสักร้อยกรัมก่อนนะคะ ใส่ไปแบ่งใส่ไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะไปต้มไก่ให้สุกก่อนนะคะใส่ไปสักประมาณสักร้อยหรือร้อยห้าสิบกรัมเนี่ยค่ะ ใส่ไปแล้วก็ต้มให้เดือดนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวส่วนที่เป็นหัวพี่การจะใส่ทีหลังนะคะ พอพอกะทิเดือดแล้วน้ำกะทิเดือดแล้วเนี่ย พี่การก็จะใส่ตะไคร้กับข่าลงไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะเอาน้ำข่ากับตะไคร้ให้หอมก่อนนะคะ อ่าใส่ตะไคร้ลงไปนะคะ กับข่าค่ะ ใส่ข่าลงไปนะคะ แล้วก็ปิดฝารอเดือดนะคะ พอเดือดได้ที่เดี๋ยวเราก็ใส่ไก่ลงไปนะคะ ให้ตะไคร้กับข่าเขาน้ำเขาออกมาก็จะหอมนะคะ แล้วเราก็ใส่ไก่ลงไปต้มนะคะ อันนี้เราก็ต้องต้มไก่ให้สุกก่อนนะคะ ปิดฝารอให้เขาเดือดสุกสักประมาณเออสัก สามสี่ นาทีนะคะ เดือดได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ปรุงรสเลยค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ตามด้วยนะคะผงปรุงรสค่ะ แล้วก็น้ำตาลเอาไปตัดรสนะคะ นิดหน่อยนะคะเพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราใส่น้ำมะนาวเขาจะได้รสกลมกล่อมนะคะแล้วเราก็ใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดฝาไว้สักครู่หนึ่งก่อนนะคะ ให้เขาได้ที่ก่อน เดือดอีกรอบนึงนะคะ ปิดฝานะคะรอเดือดอีกหนึ่งรอบนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่เห็ดเข็มทองญี่ปุ่นของเราลงไปเลยค่ะ เพราะว่าไก่เขาสุกแล้วนะคะ แล้วก็เราก็ใส่หัวกะทิที่เหลือลงไปเลยค่ะอันนี้ก็จะทำให้น้ำกะทิเขาข้นยิ่งขึ้นนะคะเพื่อนๆ พอเราใส่น้ำกะทิเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็ใส่น้ำมะนาวสดของเราลงไปนะคะ ปิดฝาให้เขาเดือดอีกคู่หนึ่งนะคะ พอเดือดได้ที่นะคะเห็นไหมคะสีสันก็เริ่มมาแล้วไก่ก็สุกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ใส่ พริกที่เราตำบุบไว้เมื่อครู่ลงไปนะคะแล้วก็ใส่น้ำมะนาวก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะ ชิมรสเอาตามชอบเลยนะคะเพื่อนๆนะแล้วก็ใส่พริกที่เราบุบไว้เมื่อครู่ลงไปนะคะ ชิมรสตามที่เพื่อนๆชอบได้เลยค่ะชอบเปรี้ยว มากแล้วก็ใส่มากหรือว่าที่เป็นการใส่ครึ่งถ้วยอาจจะเปรี้ยวมากไปก็ลดก็ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ เปรี้ยวเค็ม หวานแปร่มแปร่ม อร่อยนะคะเห็นไหมคะเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็โรยด้วยผักชีสักนิดสักหน่อยนะคะ ให้สีสันสวยงามนะคะ เห็ดเข็มทองนี้ถ้าเพื่อนๆชอบทานจะใส่เพิ่มลงไปก็ได้นะคะแต่พอดีวันนี้พี่การซื้อมาแค่แพ็คเดียว เห็นไหมคะน่าทานไหมคะไก่พี่การพี่การก็จะหั่นชิ้นใหญ่นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบชิ้นใหญ่จะหั่นชิ้นเล็กๆก็ได้ค่ะแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะเห็นไหมคะน่าทานไหมคะแล้วเราก็โรยด้วยผักชีสักนิดสักหน่อยนะคะเพิ่มสีสันให้สวยงามก็จัดเสิร์ฟได้เลยนะคะเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะต้มข่าไก่เห็ดเข็มทองญี่ปุ่นของพี่การน่าทานไหมคะเพื่อนๆคะไปลองทำดูนะคะสวัสดีค่ะ